หายยังอ่ะ
หาย
หายแล้ว
สิบห้าคน
ไม่ธรรมดา
คิดชื่อเลยคิดชื่อเลย
ลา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 
ลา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  ทำไปอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันมีแวมไพร์ด้วย
ไม่มีไม่มีมันถึง
มีมันสุ่มไม่ได้หรอก
ไม่ได้
โอ้โห
อ๋อ
เล่นไงอ่ะ ไม่เคยเป็นตัวเนี้ย
บอกชื่อมาบอกชื่อมา
ผมถามไงมันเล่นไงชื่อสีแดงผมผมผมไม่บอกหรอก อ่าเรียบแล้ว อีกอย่างผมก็ไม่บอกว่าผมคือใคร
โซล่า
ทำไมโซล่าเยอะจังวะโซล่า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 
โซล่าทาเครุอาโออิทาเครุคิ ซากาโตะซากาตะ ทาคุโร่ แม่เจ้า
เจ้านี่นี่ใคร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 ที่ไม่ยอมพิมพ์ไทยฆ่าฆ่ามันก่อนเลยปะ อ่ะผมเปิดก่อน ไม่ได้
พิมพ์ไม่ได้กลางคืน กี่โซล่ากี่โซล่าเนี่ย
ประมาณหก
โซล่าโซล่าอยู่เปล่าโซล่า
อะไร
โซล่าทำอะไรอยู่อะโซล่า
ไม่ต้องมาสน
โอ๊ย What?
ตายไปแล้วศพแรก
สุดแล้วเว้ย
Why did you do that?
โอ้โหสองคนเลย
ทำไมอ่ะแล้วทำไมต้องเป็นฉันอ่ะ
โอ้ยเอาอีกแล้ว
รู้
ทำไมโดโซล่าเนี่ยคืออะไร
น่าจะเป็นฟันเปียวปะ
อืม ไม่ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ใครวะ
ต้องไม่ใช่เดียวดิ สงสัยเป็นคนที่เคยดู เอ วี ผลงานของโซล่าเอาอีก
บัสซัพเพอร์เวิร์ โรคจิตเต็มไปหมดเลย
ความเจ็บนี้ไม่มีเสียง ถ้าลอยไปได้ยิน
โอ้ย
แจ๊บ
โซลัสทาเครูฮีนี่คืออะไร
เออพี่นิวครับผม
ฮะ
ลูกเอาเล่นยังไงครับ
ไปไปหาคน คนหนึ่งแล้วจะจะรู้ได้ว่าคนคนนั้นอ่ะมีใครมาหาที่บ้านบ้าง สมมติว่าถ้าเกิดว่าคืนที่แล้วเมื่อกี้อะไปหาโซลาเอาอีก็จะรู้ว่าใครมาฆ่า
อืมผมถูกฆ่าแทนใช่ไหม
นึกออกปะ ไม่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 ถูกฆ่าไม่โดนฆ่า
แล้วถ้าเกิดผมไปแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ
ก็ก็ก็ขึ้นว่าไม่มี ถ้าไม่มีใคร
ก็จะเงียบๆใช่ไหม
อืมมันจะขึ้นว่าโนสีเขียวๆทุกอย่าง
เอนเดอร์เป็นเอา
เรื่องนี้มีเงี่ยนงำเอ้ยเงื่อนเงื่อนเงื่อนโทษโทษ
แสดงว่าคืนแรกเราไปหารันเปียวรันเปียวมาหาเขามันก็เลยขึ้นว่ารันเปียว มาหาเขา
ใช่เมื่อวานว่าครั้งที่เราเป็นในอำเภอไงก็เลยไปหา
อ๋อ
อ๋อ
ไหนมีโซล่าไหนตายไหมวันนี้
ยังยังยัง
เอายัง โหดร้ายมาก อะไรวะ
ไปเรา
แล้วทำไมโซล่าคนแรกตายโซล่าเอาอีกเลยนะ ดาวโป๊เลยนะ
โซล่าอาจอาจเป็นนักฆ่าไงใช่ไหม
ก็เลยฆ่าเราก่อนเลยเนื่องจากข้อหาเอาอีกฮะ
เคโกสอ่ะ เอฟ เค ใคร
เอฟเค
เฮ้ยตาที่แล้วไง คน
แล้วมันยังติดอยู่ตาที่แล้วอะ
อ้าวเป็น jailer เหรอ
หนึ่งคือ
ไม่ใช่ เอ เอฟ เค คือไม่อยู่ เอาไปพอมคีย์บอร์ด
ไม่ไม่ชื่อคนตาที่แล้วหรือเปล่าเราเจอ
ไม่
ไม่ใช่
กันอีกแล้ว
เกี่ยวไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวไม่น่าจะเกี่ยวกันได้
มันหมายความว่าเขาเขาเขาไม่อยู่เขาไม่ได้กดหาใคร คืนที่สองกดหาเจอกดหาโค้ช
เหรอ
เ e กเตอร์อิทมาเฟีย
เฮ้ยเราเราจะปรากฏกายแล้วนะเราจะบอกว่าไอคนชื่อกินอ่ะเป็นมาเฟีย
เฮ้ย
ฆ่ามันฆ่ามัน
เราเราคือนายอำเภออีกแล้ว
แต่ไม่รู้แน่ว่ารันเปียวเป็นคนไหน
นักเรียนคนไหนอะ
ตอนนี้ยัง
กิน
อ่า
ปลอดภัย
เลย
เบตตี้
อยู่ รันเปียวอย่าไปบอกสิ
อ้าวชิบหาย พูดไปแล้วอ่ะขอโทษ ตายแน่เลยคืนนี้
พี่ยังไม่ได้ยินนะ
เขาพูดว่าไงนะ
โซล่าไทเครุก็เป็นมาเฟียเป็น
เคนซี่
framer บอกแค่แค่นี้
กินเปล่ากินเปล่า
จริงจริง
อ้าว
ไอโซล่าฆ่าเราแน่เลยเมื่อคืนใช่ไหม
รู้แต่คืนแรก โซล่าต่างค่าแน่ชัวร์เพราะโซล่าเป็น framer
โซล่า
ไม่มีใครกล้ากล้าโหวตก่อนเลยอ่ะ
ไม่รู้
ฆ่าเราแน่นอนเลยเลยยืน
โตละก่อนเลยทาเครุ
ข้าง
เฮ้ยไอเคน
เราโตละทาเครุ
เคนโกหกไอเคน
ไป
ไม่ไม่ใช่โซลาเกรุผมเอง
โกหก ไอเคนโกหก
เอาเลยแล้ว
มันไม่ใช่ใน
โตละคนไหนอะ
ผมจะบอก
อำเภอ โหวตไอเคนค่ะ
นั้นโซนั้นโซล่าไทเครุนี่แหละ
นักเรียนคนไหนอะ
แต่โซล่าทาเครุเป็น
จะได้ไม่โหวต
โหวตโหวตไอเคนค่ะเคนไซ
เหรอ
ไอโซล่าไทเครุไม่รู้ว่าชื่อไหนแต่โซล่าไทเครุเนี่ย
มันมันโกหกว่าเป็นนายอำเภอค่ะ
เป็น
เป็นลูกเอามันเล่นยังไงผมยังไม่รู้เลย
framer
เดี๋ยวตาต่อไปหวดเย็นนะเคนแจ็คกี้
ไอเคนไม่ใช่ค่ะ ไอเคนไซไอคนหมายเลขหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่นายอำเภอค่ะ ตบแม่ง
มันคือใครอ่ะ
เดี๋ยวตรวจให้
รอดได้เปิด
มันขึ้นว่าอะไร
แต่รันเปียวไปตรวจแล้วไม่ใช่หรอในเปียวเป็นนายอำเภอ
นิวนิวนิวคงไปตรวจตรวจเคนเคนซี่นะแต่ผมไปตรวจเอ่ออีกคนนึง
เดี๋ยวผมตรวจเบตตี้เอง
มันจะตรวจอะไรกันเยอะแยะวะ
เบตตี้คือตูไม่
ตรวจ
น้าใส่คนเลย
ต้องไปตรวจ
ตรวจฉี่มั้ง
ถ้าเกิดตายก็รู้เลย
อืม ผมตรวจเบ็ตตี้นะ
หืม
ผมตรวจเออตัวเอขึ้นต้นอ่ะไอ
ในนี้เขียวหมดเหรอ แดงเปล่า
ชิวชิวอ่ะเอชิวสักอย่างอะ
อ๋อ
มีใครตายปะ
อ่ะกิ
ชิบหาย
ผมไปตรวจ ผมไปผมไปตรวจกิน
เอา
กับเอเอชี่กับเกลไม่มันเขาบอกมันไม่ใช่ target
ผมตรวจไอ้นี่ไอ้เบ็ตตี้เพราะ
ไอ้หลอด
killer ตายอะ
ว่ากิว กิวโคลี่ไปไปไปหาเขา
ไอ้หลอด
แล้วกิวโคลี่ตาย
คนไหนใครบ้างเนี่ย
เอสคอต
โซลาเกดูก็ไม่ใช่นอตติ้งเบตตี้แพรรี่ไอ้ได้เฮ้ยทำไมต้องเป็นคำว่าอย่างนี้วะ
คนนี้นี่เองที่ไปหาผมเมื่อวาน
ใครก็ได้ช่วยแก้สมการทีผมไปหาเบ็ตตี้ มันคือว่าไอ้กิลเคลูที่ตายข้างๆไปหาเบ็ตตี้มาเมื่อคืน แล้วกิลเคลี่ตาย
อือหือ
กิวแครี่ไปหาใครนะ
ไปหาเบ็ตตี้
เฮ้ยบอกแล้วไอ้กินน่ะคนร้าย
กิวแครี่เป็นกะหรี่ไปหาไปหาใครนะ
เบ็ตตี้ไง
เท่ากับเบตตี้เป็น serial killer
เลทูพรทัพรทูอีเคน
เดี๋ยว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  เบตตี้ไม่ติ
เบตตี้เป็น serial killer เพราะ
เบตตี้
เกตถ้าถ้ากะหรี่ไปหาฆาตกรโรคจิตกะหรี่จะตายทันที
เฮ้ยไม่น่าใช่เบตตี้ไม่ใช่ดิ
น่าจะ เบ็ตตี้น่าสงสัยอะ
หรือว่าก่อนที่จะไปหาโดนฆ่าก่อนก็ใช่อ่ะ
กินเชื่อเรากินเนี่ยไอ้กินเนี่ย
เอ๊ะ นี่คุง sheriff เนี่ยมันมีโอกาสพลาดไหม
ทำไมอ่ะ
ผ่านเรื่อง
พลาดที่แบบว่าเออไปตรวจคนนี้แล้วมัน
ไม่ใช่ target เหรอ
ความจริงมันเป็นแต่มันตรวจสอบว่า
น่าจะ
จริงอ่ะ
มันไม่ใช่อ่ะ
Godfather ป่ะน่าจะ
ถ้าเป็น Godfather ก็ตรวจพลาดได้
Godfather
อ๋อ
และอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดสมมุติว่า Framer ไปใส่ร้ายใครก็ตรวจเป็นมาเฟียได้เหมือนกัน มู Framer ใส่ร้ายหมอก็เป็นมาเฟียได้นะถ้าเกิดว่าตรวจคนที่เป็นหมอ
อืม ก็คือห้าสิบห้าสิบว่าเคนจะเป็นหรือเปล่า
นั้น เคนไม่เป็นเคนโดนคุกโดนเคนยิง เคน
ทำไมใครโหวตโซล่าทาเครู้อ่ะ
เคน
คินอะคิน
เคนไม่ใช่แน่นอนผมผมรู้
โหวตผมทำไมเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
กินนี่ก็ไม่ชัวร์นะแต่มันบอกว่ามันไม่ใช่ target อ่ะ
เคน
อืม
คุยกันได้
ซี่เป็นวิทแลน โดนยิงเมื่อวาน
ครับ
เคนซี่ไม่ใช่
อ๋อ
เอสกินไม่น่าใช่
ใครโดนยิง
ผม
เอานิคุงคนไหนอะ
โทระทาคุโระ
คุโร
ไปตรวจสอบใครดี
แต่ไอ้โซล่าทาเครุอ่ะมันเป็นมันเป็นมาเฟีย มันฆ่าเรา
ไอ้คน บอกว่าเป็นมาเฟียนี่แบบ ไม่ยอมไปหาอืมไม่ยอม
เดี๋ยวพี่กิฟพี่กิฟ
ดีมาก
พี่กิฟครับ เอ่อผมคือโซล่าทาเครุนะ
เชื่อเราว่ากินดิ
อ้าว
กูฮิวให้มึงแล้วกันกูฮิวให้มึงมาสามคืนละ
<laughs> ไม่สามคืนละ
กูให้ฮิวให้มึงมาสามคืนละทาเครุเนี่ยไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าโซล่าตัวจริง ฮิวใหญ่เลย
ผมไม่หาแอปแอปแอปบีเฮลออฟอะไรสักอย่างเนี่ยมันชื่ออะไรวะ
เบตตี้ไม่เบตตี้ไม่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เบตตี้เบตตี้ไม่ใช่พระไม่ใช่ target เหมือนกัน
ทำไมหมอผีมาพิมพ์โซล่าโซล่าคืออะไรวะ
ไม่กิลฮอปไม่ใช่
กินคือโซล่าปะกินคือโซล่าตัวจริงแน่เลย
อืมคุณกินเนี่ย
อ๋อ
กินโทกิ
กิโทกิ
เนี่ยของผมก็สักกะตาโซล่าเนี่ยเห็นไหมตักทางรู้อ่ะ
ฆ่าแม่งเลยไอ้โซล่าเนี่ยฆ่ามันเลยมันต้องฆ่าเราแน่นอน
ไอ ทีสอ
เอ้ยเชื่อเราสิว่ากิน
ทำไมถึงเป็นกิน
มันเป็นมาเฟีย
I think so
เฮ้ยแต่โซล่ามันไม่น่าจะเป็นทีมอังกฤษ
กินเป็นมาเฟียเบ็ตตี้คือเรา
อ่ะไหนเออ
ไหนมันพิมพ์ตรงไหน
มันไม่ได้พิมพ์นะ
ไม่ได้พิมพ์
ไม่ได้พิมพ์เลย
ไม่รู้ว่ากินมันคือมาเฟีย
ย้อนดูชัดล็อกไม่เห็น กิน เออกินพิมพ์ Betty is เอส เค
ถ้าพิมพ์แค่นั้นก็พิมพ์ได้อะ
อืม
โอ้ sorry
กินค่ะกิน
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ why
ไอโซล่าแกใช่ไหม
ผมว่า ผมว่ากินไม่ใช่ว่ะ แต่กินมันเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่โซล่า
แล้วโหวต แล้วก็
ผมว่ากินไม่ใช่คนอื่นคนอื่นที่ไม่ใช่โซล่าแน่
พอ
เราเราน่าจะตัดขาออกไปทีละขาก่อนนะมาได้แบบ
ๆว่ากินน่าจะเป็น
กินรันเปียวเหรอ
ไม่เบลาเปียวแบตตี้
โดนใส่ร้าย
อืม
อืม ไปตรวจสอบใครดีวะ
อ่า
ตัวตัวเอตรวจแล้วเบตตี้ตรวจแล้ว
เออ
อ่า เคนซี่เหรอ
รันเปียวไม่ตายหรอกคืนนี้
ใช่หรือเปล่า
เอาชื่อมั่วเอาชื่อมั่วๆก่อนแล้วกัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอโตไปปกป้อง
ไอตัวมาเป็นมาเฟียแล้วมันฆ่าคนอื่นกัน
ไอโตเป็นหมอ
เฮ้ยงั้นเลยเหรอ ชาย
อ้าวชื่อหายแล้ว
รู้แค่โซล่าเฮเครู้ว่าเอนเดอร์คุงอะ เฟเมอร์
มันเป็นลูกเอา
ไม่ต้องเลย
จริง
เฮ้ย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 ไอชื่อมั่วๆไอชื่อมั่วๆไอชื่อมั่วๆเป็นมาเฟีย
เฮ้ยแต่ว่ามันบอกเราจริงๆนะว่าใช่อ่ะ
ชื่อมั่วๆเป็นมาเฟีย
ไอชื่อมั่วๆอันไหนอะ
ไหนบอกแล้วรันเปียวไม่ตายจริง
ตายแน่เลยวันนี้
E R S S อะ
ด้วย
เฮ้ยต้องใส่ร้ายแน่เลยอ่ะ
ไอตัวเป็นหมอปะเนี่ย
ๆเดี๋ยวก่อนนะก่อนก่อนนายเป็นใครอะไม่ดินายเป็นตัวอะไรเออ
ใช่ผมหมอ
เชอริฟ
นายอำเภอไง
หาย
ก็รู้อยู่
นายอำเภอ
แล้ว
ต้องถาม
skill skill นายอำเภอคืออะไรอะ
ขอบคุณค่ะ
ตรวจตรวจสอบได้ใครเป็นมาเฟีย
หรือ serial killer
อ่ะฮะแล้วเมื่อคืนนายตรวจสอบใคร
ก็คือตรวจสอบเอ่อลันเปียว
อาชิวอะ
เฮ้ยตกตกลงใครอ่ะใครกันแน่เนี่ย
อาชิว เมื่อคืนเมื่อคืนเราก็แอบแอบแอบไปดูอาชิวไว้เพราะว่าไม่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 มีใครมาหาเลย
เฮ้ยเฮ้ย ไอชื่อมั่วๆมันเป็นมาเฟีย
อ้าว นี่โกหกกันเองแล้วเนี่ย
ชิบหายไอ้ไอ้ทีนี้เคียวเคียว
ผมไม่ได้ไปหามัน
เคียวเคียวทีนี้นาย
จะโกรธทำไมวะ เอนซี่มันเป็นเวเทอแรน
นาย
ชื่อมั่วๆชื่อมั่วๆชื่อมั่วๆมาเฟียมาเฟีย
ก่อนก่อนก่อน
ตามอ่ะคือคนหนึ่งเขาคุยทะเลาะกันอยู่คนหนึ่งเห็นโหวตสามโหวตโหวตตามกันหมด
คนอื่นเขาทะเลาะกันว่าอะไรมาอ่านให้ฟัง
ผมไม่โหวตนั่งอ่านไลน์อยู่
ทะเลาะกันเคนซี่จะเป็น อะไรอ่ะ
ไอ้
เคตี้น่าจะ
น่าสงสัย
นี่นี่โหวต
อะไรนะ
แล้วเคนซี่น่าสงสัยว่าเป็นมาเฟียอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะแล้วก็
ไอ้ชื่อเนี่ย ชื่อมั่วๆเนี่ย
เบต
เอ๊ะแบบเหมือนโกหกเสร็จแล้วตัวโหวตตามมันปั๊บ
เบตตี้ไม่ใช่
ไม่สนใจ
อ้าว
บอท
ไม่รู้
ชื่อบอทไม่รู้เหมือนกันตั้งชื่อไม่ทัน
เจ้ามีสิทธิ์ที่จะไม่พูดอะไร
มัน คนเขียน อี เอ็กซ์ อี อ่ะ
อ๋อ
ไม่ตาย
ไม่ ชื่อมั่วๆชื่อมั่วๆโหวตชื่อมั่วๆกัน
หมอยังอยู่ ผมรู้นะว่าแต่งตัวตัวไหนอะ
ไอชื่อ
ไอโตเป็นหมอที่น่า
ไม่รู้สิต้องรู้อยู่แล้ว
โอ้
รัก
เรียบร้อย
เยี่ยม
เจ็ดศูนย์ว่ะ
โอ้โห
โคตรโหด
เอกฉันท์มาก
เขากำลังเถียงกันว่า
เขาโหวตตามตามกันแล้วเขาก็หนีตามตามกันโดยไม่ถาม
อย่า อย่า อย่าอย่า
คุณนิวอธิบายดี
ใครเลย
อย่าโดนใส่ร้ายนะอย่าโดนใส่ร้ายนะ
กว่า
อย่าเป็นวิธีแลนด์
เออ
เอ่อ
อ่
Guilty
ขอไปเช็คอาบิเกลแล้วกัน
า
รันเปียเป็นอะไรอ่ะ
Guilty
ก็บอกไปตั้งนานแล้ว
Guilty
อ๋อเหรอเอ้าเป็น
เออพี่พี่พี่แรมเปียวเช็คใครครับ
เหมือนปีเป็นในอำเภอหลายคนเนาะ
ไม่ใส่ร้ายนะลูกขอร้องล่ะ
รอทาเครุฮินะผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ฮิ ผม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 
เช็คใคร เอ๊ะ หนึ่งหนึ่งนี่ใครอ่ะเคนสี่ใครอ่ะ
เออเวลาตายแล้วมันเขียนกระดาษยังไงอะ
เคซี่ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวผมเช็คเคน
ตัว A ตัวแล้วตัว A ตัวแล้วตัว A ตัวแล้ว
เชื่อแล้ว
เดี๋ยวละเอนเดอร์มาเช็คอะไรด้วยเนี่ย
ตายซะ
เอนเดอร์เป็นลูกเอาถ้าเกิดพูด
ลูกเอาไง
อ๋อ
หืม
เฮ้ยตาย
ไม่ตายด้วยนะ
เบตตี้
ตาย
เหนื่อยมากไอ้ไม่น่าล่ะ
ตายแล้ว
ไงมั่ง
ไอ้นี่ใส่ร้ายนะ
เอ้าก็ตาย
อ่าวันนี้ไปเช็คใครดีก่อนแยกกันแยกกัน
ก็ไปเช็คใครมา
อาบิเกล
แล้วไอ้เป็นใคร
ไม่เกี่ยวเช็คใคร
ไม่เกี่ยวอัน
นั้นเรา
ไม่เกี่ยวกับ
นี้ไม่เกี่ยว
ไปเช็ค
เช็คใคร
ไม่เกี่ยวเช็คใคร
ไม่เกี่ยวว่าจะเช็คใคร
แค่ไม่ใช่และเอมิเกลนี่ปลอดภัยเปล่า
เป็นนายอำเภอ ตัว
มันไม่ขึ้นบอกอะไรเลยนอกจากว่าผมถูกฆ่า
อ่า อาโซลาทาเครุฮิ
ถ้าขึ้นโนคือไม่ใช่นะเป็นเป็น Godfather บอกไม่ได้แค่นั้น
แล้วกัน หรือเปล่า
เคนเซ่
เอาเอาเอา
ผมผมผมไปเช็คเคนมา
เคนไซเคนไซอีกรอบกันเคนเคน
บอกเบตตี้ไปหา
เออเดี๋ยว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 
ไซ
Your
ตัวเอนี่
เคนซี่เป็นวิธี
target is
ใครเนี่ย
แลนด์ไม่ใช่เหรอที่กูบอก
member เอ้ยเอ้ยอาบิเกลอาบิเกล
เอนี่ใคร อาบิเกลนะไม่อะไม่น่าเรามันถึงใส่ร้ายเคนไซใครก็ได้พิมพ์บอกทีมันไม่เชื่อเราแล้วแน่นอนเพราะเราทำคนตายคนหนึ่ง
ให้มันไปฆ่าหมอแล้วผมก็หิวก็ไม่ตาย
เดี๋ยวคือยังไงนะเขาไปฆ่าหมอผม
ไอโตเป็นหมอไอโตไม่หัวหมออะ
เกลียดนะ ก็มันจะฆ่า
ยังไงนะ
เบตตี้จ้า
หมอใช่ป่ะก็ผมก็โยนให้คนอื่นเป็นแล้วผมก็ไปหิวคนนั้น
หาเคนเช็คอีกรอบหนึ่งไงเผื่อเขาโดนใส่ร้าย เอ้ยเผื่อเขา
หนึ่งนับหนึ่งสองสามบทบทพร้อมกันนะ
ปลอมแปลงโทษโทษ
อ่า
เออไม่ทันด้วยนะช้าไป
อาบิเกลอาบิเกล
แล้วไอโตะบอกแบบนั้นจะไม่เป็นไรเหรอมันอาจจะคิดว่าเฮ้ยไอโตะรู้ได้ไงว่ารันเปียวเป็น
งั้นงั้นผมเช็คเบตตี้ให้
ไม่น่ามันถึงใส่ร้ายเคนไซเว้ยเคนซิ
หมอ มันก็อาจจะมาฆ่าไอโตะเพราะคิดว่าไอโตะน่าจะ
ไม่เป็นไร
เคนไซ
ทำให้รู้คนอื่น
เคนอะไรอ่านยากมากเลย
เขาไม่คิดขนาดนั้นหรอก
มา
ฮิวตัวเองไม่ได้ฮิวได้ครั้งเดียวตัวเอง
เราพิมพ์ไม่ได้เขาไม่เชื่อถือเราแล้วเว้ยเพราะว่าเราทำคนอื่นตาย
แต่ถ้าฮิวคนอื่นก็ฮิวตัวเองไม่ได้อยู่ดี
อะ อินอะด็อกเตอร์
คือตอนนี้ทุกคนเชื่อว่า
แต่เปียวไอไอโตะจะเลือกยังไง
เชื่อว่าในคอเราไม่มีคนร้าย
เออ
กดไปที่เบตตี้
แค่นั้น
ในคอเรานี่รู้สึกจะแบบร่วมมือกันเป็นคนดีมาก
ไม่รู้ผมกดไปที่เบตตี้เหมือนเดิม
<laughs>
มาอาบิเกลโหวตโหวตกัน ทุกคนไม่งั้นพวกเราจะตายนะ
หืม
ไม่ตายอีกแล้วเห็นไหม
โอ้ไม่ทันชิบหายอาบิเกลต้องฆ่าเราแน่ๆแล้ว
อาบิเกลมาเฟียเหรอ
ขอเช็คอาบิเกลอีกรอบแล้วกัน
คุณไปหาเบตตี้ทำไมครับ ผมแบบเห็นคุณนะ
เบตตี้ไม่มีตัววาย
อะไรนะ
เวตตี้เราเรานี่เราซาบซึ้งใจมาก
ตากาตะโซระด้วยนะไอ้ห่าเอ้ยชื่อ
รู้สึกซาบซึ้งใจ น้ำตาที่ จริงจริงจริงด้วยอาบิเกลคือมาเฟีย
อ๋อ
เดี๋ยวนะตอนนี้กี่โหวตวะสามหรือสี่
ใช่ ไม่นะเคนเซ่ เคนเซ่
เออก็มีสองคนก็ครบแล้วก็ครบแล้วน่ะโหวตไปเถอะโหวตไปเลย all in
อ๋อ
แล้วตามตามหมดได้
go
เว้ย
เดี๋ยวนะคำนี้คุ้นๆไหม
go
ใครคนทำไมยังไม่โหวตอ่ะ
ไอ้อีกคนนั่นแหละเรียบร้อย
อ๋อเอนเดอร์เอนเดอร์
เฮ้ยชนะว่ะ
ถ้ารันเปียว
ที่เขามาหาเราเพราะเขาฮิ
ตานี้
ถ้ารันเปียวชื่อ
วเราไง
ไม่แน่มั้ง
โซลาด้วยมันจะพลิกมากเลยอ่ะดูดิ
ฮิวฮิวฮิว
โซลาโซลาโซลาโหวตไอ้นี่อะไรเงี้ย มันจะพลิก
น่า
แป๊บแป๊บ
มากเลย
แล้ว
แป๊บ
ด้วย
คนช่วยกันหมดอบิเกลเราจะได้ชนะ
ไอ้ตาต่อไปชื่อโซลาน่าจะโซลาอยู่อื่น โซลาโอเคไหมนายก็ตั้งชื่อโซลานะแต่คนอื่นจะเป็นโซลาอย่างอื่น
มีคอนโซลาที่เรา สวิง
โอ้ยเธอฮิวเรา
อ้าวฮิวได้สำเร็จด้วย
สองจากใคร
สำเร็จด้วยเหรอ
attack เราอะ
เย็ดเก้
ฮะ
ไอชิลิ
นี่ใครไอตัวฮิวใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใคร attack
หมดไปได้
ฮิวรันเปียวไง
ดู สวิตนี่ใครวะ
ฮิวรันเปียวไง
ถูกถูกถูกเธอฮิวเรา
อ่ะโซล่าทาเครุคือเอนเดอร์คงเมตตี้คือรันเปียวทากาตาโซล่าคือไอโตะ
ก็เนี่ยกระโหลดเนี่ย
เอ่อขอโทษนะเรา
อาชิวนี่ใคร
เราตรวจ
คนอื่นไง
ชื่อ เอ แล้วเขาไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่แต่ว่าใช่เพราะก็อดฟาเตอร์
เขา
ก็ต้อง
บอกไม่ได้
เขาไม่ใช่
ไม่ใช่ไงใช่
ใช่ Godfather ไม่สามารถบอกได้
แต่ว่าบอกไม่ได้มันเป็นปะวะกิฟฟี่ไหม
เป็น
มันเป็นมันเป็น คือในอำเภอไม่สามารถตรวจ Godfather ได้ Godfather ยิ่งใหญ่เกินไป
ว้า
มาเฟียยัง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 
ยังยังยัง
ว่าแต่เฮล
ย้ำแล้ว
ชิบหายซิ่งมาเป็น sheriff ซากุระอิมิวทำไมอิมิวอ่ะ
โอ้
มันโกหกได้
ซากุระใครวะ
อ๋อโกหกเออว่ะ Godfather ด้วยโอ้โหเป็นไง
ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
ก็ยังว่าอยู่ไอเอชิวไปค้นแล้วทำไม
สุดยอด
โอ้ย
ทำไมมันบอกว่าไม่ใช่
เยียบ
ไม่ใช่ target